ล้อมใจลูกสีแดงทอง ของเรานอบนบบูชา แหล่งเรียนเลิศล้ำคุณค่าแม่ฟ้าหลวงรวมสัมพันธ์
ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด อันเป็นปีที่ครบรอบ สิบหก ปี แห่งการสถาปนามหาวิทยาลัยแม่ฟ้าหลวง ซึ่งได้เปิดสอนใน สิบสี่ สำนักวิชา มีนักศึกษาระดับปริญญาตรี ปริญญาโท และปริญญาเอก จำนวนรวม หนึ่งหมื่นสองพันเจ็ดร้อยสิบสี่ คนแล้วนั้น ในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด มีโครงการที่จะเปิดวิทยาลัยการจัดการตามแนวตะวันออกขึ้นอีกด้วย
พอปีห้าหกเรามีสิบเอ็ดสำนักวิชา เจ็ดสิบห้าสาขา นะครับ พอปีห้าเจ็ดเราเติบโตขึ้นมาเป็นสิบสี่สำนักวิชา เจ็ดสิบเก้าสาขาวิชา แล้วในอนาคต ปีหน้า ก็จะเกิดสิ่งใหม่ขึ้นมาก็คือวิทยาลัยการจัดการตามแนวตะวันออก Oriental Business Management ซึ่งจะอยู่ในแนวของจีนญี่ปุ่นเกาหลีแล้วก็ไทย การจัดการแบบไทยก็มีนะครับ พูดถึงจำนวนนักศึกษาในปัจจุบันทั้งหมดเนี่ย ปีห้าเจ็ดนะ คือปีนี้ มีทั้งหมด หนึ่งหมื่นสองพันเจ็ดร้อยสิบสี่ คน เราเปิดคณะใหม่ สี่ สำนักวิชา เป็นสำนักวิชาที่รับนิดเดียวเท่านั้นเอง แพทย์รับปีละสามสิบสองคน ทันตแพทย์รับปีละสามสิบสองคน จีนวิทยารับปีหนึ่งประมาณสักหกสิบคน สาขาบางสาขาวิชาเราอยากรับมากแต่รับไม่ได้ พยาบาลเดี๋ยวนี้เรารับ หนึ่งร้อยยี่สิบ หนึ่งร้อยสามสิบ คน เราปฏิบัติตามกฎเกณฑ์ของความมีคุณภาพ ของบ้านเมืองอย่างเคร่งครัดมาโดยตลอด ปีห้าเจ็ดเนี่ยมีจำนวนนักศึกษาเข้ามาใหม่เนี่ยก็เข้ามากันทั้งหมด สี่พันสี่ร้อยเจ็ดสิบเอ็ด คน มีทั้งตรีทั้งโททั้งเอก ปริญญาตรีนะมากที่สุดมาจากทุกจังหวัดในประเทศไทย มีต่างประเทศ สามเปอร์เซ็นต์ เป้าหมายของเรา ในอนาคต เราจะให้ต่างประเทศเพิ่มขึ้นเป็น สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ เพื่อก้าวเข้าไปสู่ความเป็นนานาชาติอย่างแท้จริง ผู้สำเร็จการศึกษาเนี่ยมันก็มีรายปีแต่ละปีนี้ก็ต่างกัน ปีห้าหกมันเริ่มอยู่ตัวแล้วครับ เพราะเรารับเข้าคงที่แล้วก็ประมาณ สองพันหนึ่ง ปีนี้ก็จะมีผู้จบการศึกษาอยู่ในตัวเลขประมาณ สองพันหนึ่ง สองพันสอง
ปลูกป่าสร้างคนมุ่งมั่นสืบพระปณิธานตลอดไป